ต่อไปข้อที่3นะครับ ถ้าสมมติโยมแม่ตกน้ำเนี่ยก็คงจะตกน้ำที่มันอันตรายนะฮะ ภิกษุเราจะเข้าไปช่วยท่านขึ้นจากน้ำจะเป็นอะไรไหมครับ อาจารย์ไหน
ขอกราบพระเถระนะครับ
อาจารย์บ่าวเลยนะฮะ อาจารย์บ่าววี
นี่น่าจะอยู่ในแบบอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผิดพลาดประการใดก็ <laughs> ครูบาอาจารย์ช่วยด้วยนะครับ
เอาเลยครับ
ก็คือท่านก็แสดงไว้ครับในกรณีที่โยม มารดาตกน้ำได้ตกน้ำไปนะครับผม ในกรณีที่ คือไม่สามารถช่วยได้โดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามารดาเป็นมาตุคามใช่ไหมครับเป็นวัตถุ อนามาตใช่ไหมครับเป็นวัตถุทุกกฎแต่ท่านก็มีแสดงในส่วนของการ ให้ช่วยเหลือได้ในกรณีไหนครับ ต้องใช้อะไรแทนไหมครับ ใช้เป็นจีวรใช่ไหมครับหรือเป็นเชือกอะไรก็ได้นะครับก็คือวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวตอนนั้นก็ ถ้ามีจีวรนะครับน่าจะสะดวกที่สุดก็น่าจะสามารถที่จะใช้ได้ นะครับถ้าเกิดไม่ใช้โยมมารดาไม่ช่วยโยมมารดาเลยเป็นไงครับ คงจะใจร้ายเกินไปใช่ไหมครับเห็นต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นนะครับผมก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์ เพื่อที่จะสามารถช่วยโยมมารดาได้ด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวเราเองด้วยก็ ไม่ได้เขาเรียกอะไรก็ไม่ได้ผิดพระวินัยด้วยแต่เวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านน่ะจะคิดถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับ ผมมีความรู้สึกนะเพราะเวลาศึกษาถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าแต่ละคนปฏิกิริยาไม่เหมือนกันบางคน เขาเรียกว่าอะไรทำไปก่อนแล้วเนาะยังไม่ทันใคร่ครวญก็อาจจะไปช่วยก่อนแล้วนะครับอันนี้ก็คือตอบตามแบบไว้แค่นั้นเองนะครับผม ก็มีครูบาอาจารย์รูปใดจะเสริมไหมครับ
ผมขอถามต่อเลยที่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเขาจะยกย่องกันชื่นชมกันเหลือเกินที่ว่าพระอุปถากโยมแม่ พระกตัญญูนี่นะอุ้มโยมแม่อาบน้ำ ถูสบู่ให้เนี่ย สมควรแค่ไหนครับตอบเลยครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ก็ต่อยอดให้นะครับ ในส่วนของการอุปถากโยมมารดาบิดานะครับท่านก็แสดงไว้นะครับแม้ว่าเราจะพึงวางมารดาบิดาไว้บนบ่าทั้งสองข้างนะครับพึงอุปถากอยู่ตลอดแม้100 ปี นี่บุญคุณเหล่านั้นก็ไม่ได้หมดไปนะครับแต่ถ้าเกิดบุคคลใดเนี่ยนะครับทำให้มารดาบิดาเนี่ยที่ท่านอาจจะเป็นมิจฉาทิฏฐินะครับกลับให้มาเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิได้เป็นผู้ที่ไม่มีศีลให้มาเป็นผู้มีศีลได้นะครับบอกว่าบุคคลเหล่านี้แหละถือว่าได้บำรุงอย่างแท้จริงนะครับเหมือนใครครับเหมือนพระสารีบุตรเถระเราเคยเห็นตัวอย่างท่านไหมครับท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ มารดาของพระสารีบุตรเถระเนี่ยมีลูก7คนเนี่ยเป็นพระอรหันต์หมดเลยนะครับ ใครบ้างมีพระสารีบุตรเถระเป็นต้นมีใครอีกครับ มีพระเรวตะ มีใครอีกไล่ครบนะครับวันนี้ไล่ไม่ครบเราไม่กลับละช่วยกันหน่อยครับ มีใครอีกนะครับ อุปเสนมังคันธบุตรแล้วก็ นางจาราอุปจาราศรีสุปจาราแล้วก็รวมท่านพระสารีบุตรเองนะครับก็เป็น7ท่าน7องค์ด้วยกัน แต่มารดาก็ยังนับถือพราหมณ์อยู่นั่นนะครับถือพระพรหมอยู่นะครับเพราะท่านเป็นพราหมณ์ท้ายที่สุดในวันที่พระสารีบุตรจะปรินิพพานนะครับก็ไปโปรดมารดาได้สำเร็จอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าท่านก็แม้กระทั่งเป็นพระอัครสาวกใช่ไหมครับก็ยังต้องใช้ความสามารถเห็นปานนั้นฉะนั้นไม่ต้องนับถือถึงอะไรถึงพวกเรานะครับ การที่เบื้องต้นเนี่ยเราจะให้ อุปถากได้ดีที่สุดก็คือการที่ทำให้ท่านเป็นผู้มีศีลอันนี้แค่เสริมของอาจารย์นะครับส่วนในการอุปถากจริงๆในปัจจุบันนะครับขอบเขตในการดูแลจำเป็นต้องมีนะครับเพราะปัจจุบันมีอย่างนี้จริงๆอย่างที่อาจารย์ท่านพูดนะครับการที่ได้ไปดูแลแม่ ก็มีขอบเขตเหมือนกันเรื่องด้วยว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแต่ต้นว่า โยมมารดาเป็นวัตถุอนามาสฉะนั้นในการที่ไปดูเนี่ยท่านแสดงนะครับถ้าบิดาป่วยเอานี้ยกไปทางบิดาก่อนนะบิดาป่วย บุคคลนั้นสามารถดูแลได้เหมือนสามเณรเลย นะครับคือเราอุปถากสามเณรไม่ใช่อุปถากครับดูแลสามเณรอย่างไรก็ดูแลโยมบิดาได้อย่างนั้นเลยแต่ในส่วนของโยมมารดาก็มีข้อจำกัดขึ้นมาใช่ไหมครับฉะนั้นในการดูแลก็ต้องให้เหมาะสม เช่นว่าการที่จะไปจับเนื้อต้องตัวโดยตรงเนี่ย เหล่านี้ก็ต้องเลี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าหาถุงไม้ถุงมือมาใส่ได้ไหมครับอาจารย์ แล้วขนาดอาบน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่แน่ใจว่า จะสมควรมากน้อยแค่ไหนครับ รบกวนอาจารย์ช่วยแสดงความคิดเห็นตรงนี้ให้ผมหน่อยครับ
ครับนะครับก็ขอโอกาสพระเถระนะครับในข้อนี้ใน โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่เขา ลง คลิปผมพูดไปอย่างนั้นแหละครับผมก็ไม่แปลความหมายไม่ออกเหมือนกัน มันเท่ผมเห็นเณร สีหวัฒน์พูดเมื่อกี้นะผมก็อยากจะพูดตาม ต้องไปถามอาจารย์แม็กนั่นนะครับ <laughs> คือ โลกของ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเขาลงเป็นคลิปใน YouTube อะไรเนี่ย มีพระ YouTube ใช่ไหมพระเอามาเปิดให้ดูนะฮะ ก็ เป็นการแสดงออกถึงพระนี่แหละครับ แล้วญาติโยมก็ชมนะ พระเนี่ยจะอุ้มแม่อาบน้ำอาบท่าทาแป้งแต่งตัวให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ นะฮะ ก็ สังคมโลก ก็ยกย่องนะส่วนหนึ่งนะคือส่วนมากเลยแหละอีกส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นพระ ด้วยกันหรือไม่ก็ อุบาสกอุบาสิกาที่รู้ธรรมวินัยก็ ท้วงติงไปบ้างแต่ก็ไม่กล้าที่จะท้วงติงมากเพราะว่า พวกที่เห็นด้วยกับท่านเนี่ยมีเยอะ คืออย่างนี้ครับ คือเราลองแยกออกเป็นสองส่วนลองดูว่าส่วนของความกตัญญูกตเวทีเนี่ย ที่ ลูกควรที่จะปฏิบัติ กตัญญูกตเวทีต่อมารดาเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เสียหายไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะทำ และต้องทำด้วยนะครับสมควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่ง แต่ทีนี้อันนี้พูดถึงลูกกับแม่นะฮะ แต่มาแยกออกว่า ลูก เป็นบรรพชิตทีนี้ คือบรรพชิตเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ใช่คนปกติทั่วไป ที่เขาบอกที่พูดอย่างนั้นเนี่ยตอนแรกว่าลูกสมควรที่จะปฏิบัติก็คือ พูดในความเป็น บุคคลทั่วๆไป นะครับแต่ทีนี้เมื่อลูกคนนั้นมาเป็น บรรพชิตแล้ว อาการที่ไม่เหมาะสม ของบรรพชิตที่จะพึงปฏิบัติต่อมาตุคามนั้นมันมีอยู่ แม้จะเป็นมารดาของเราก็เหมือนกันก็มี พระวินัยห้ามไว้อยู่นะครับหลายๆอย่าง ฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องแยกออกนะครับต้องแยกแยะ นะระหว่าง การปฏิบัติต่อมารดากับการปฏิบัติในความเป็นสมณเพศของเรา นะครับไม่ใช่ห้าม คือมันอย่างนี้ครับคือว่าถ้าเราจะปฏิบัติต่อมารดาแบบ ที่ ลงใน YouTube นะครับ ก็ถ้าต้องการแบบนั้นเนี่ย มันก็ต้องทำแบบที่ ไม่เสียหายต่อ พระวินัยด้วยต่อพระศาสนาด้วยเพราะว่าพระวินัยเนี่ย เราใช้สิทธิ์คำว่าความเป็นลูกเป็นแม่กัน แต่ส่วนหนึ่งเราเป็นพระเนี่ยนะครับ ก็เป็นบุคคลเป็นสัญลักษณ์ของศาสนานะครับถ้า รูปนั้นทำแบบนั้นออกมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเราทำให้ศาสนามัวหมองไปด้วย ทีนี้มันมีอย่างนี้นะครับเรื่องของเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปก็คือว่า มีผมเห็นหลายหลายตัวอย่างมา ท่านกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ครับก็คือบวชอยู่ในศาสนา ท่านบอกว่าท่านมีความกตัญญูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ถูกต้องครับผมไม่เถียงแต่ว่าเลี้ยงด้วยอาชีพที่ผิด ท่านก็ไม่ทำศาสนกิจของท่านหรอกครับท่านได้อะไรมาท่าน ก็มาอาศัยศาสนานะครับ มาทำ อเนสนาครับหาอยู่หากินแบบ ผิดพระวินัย บอกใบ้ให้หวยหรืออะไรต่อไม่อะไรครับนั่งรับสังฆทานอย่างเดียวแล้วก็ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ครับใหญ่โตมโหฬารสุดท้าย เมื่อท่านมีพร้อมแล้วท่านก็สึก ผมเจอพระองค์หนึ่งครับตอนที่ไปเรียนด้วยกัน ท่านก็มีอายุมากแต่พรรษายังไม่มาก ไปเจอท่านอยู่หมอชิดครับผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านผมก็ไปดึงแขนท่านเลยเพราะว่าท่านแบบว่าไม่ได้มองใครเหมือนไม่มีใครอยู่ในสายตา ผมจำท่านได้ไม่ได้เจอกันนานเอ้า หลวงพ่อมาทำอะไรเนี่ยมางั้นตอนเช้าๆตรู่ครับโอ้ย อาจารย์ว่างั้น จะเรียกผมอาจารย์นะแต่แกบวชก่อนผมอาจารย์ผมเนี่ยมันเลวแล้วว่างั้น ผม แต่ว่าผมว่าท่านก็เป็นสุภาพบุรุษนะท่านพูดตรงๆกับผมผมก็ได้อุทาหรณ์เลย ผมมันเลวแล้วผมจะไปบิณฑบาต เอ้าไปบิณฑบาตยังไงเนี่ยผมต้องรีบไปแล้วเนี่ยมันสายแล้วสายยังไงครับตี 4อยู่ นะท่านบอกว่าต้องไป ท่านเล่าให้ฟังหมดนะครับอย่าเอาอย่างผมนะผมเล่าให้อาจารย์ฟัง ไปบิณฑบาตครับไปเดินตามตลาดนั่นนะครับวันหนึ่งได้ 2-3 พันนะ ท่านบอกว่าท่านซื้อที่ไว้แล้วผมขอสบายหน่อยชาตินี้แต่ชาติหน้าผมไปตกนรกแกรู้อีกนะ แล้วสึกไปเนี่ยไม่เกิน2 เดือนผมก็แต่งงาน เตรียมการไว้หมดครับ โอ้โห คือ ท่านรู้ธรรมะดีนะแต่การรู้ธรรมะอย่างนี้นะครับ คือผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือท่าน ไม่มีกัลยาณมิตร ไปแล้วไปอยู่ในสังคมที่เขาแข่งดีแข่งเด่นกันไปฮะบางวัดนะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยบางวัดนี่นะครับ แทบจะมีแต่อกุศลนะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันบางทีเนี่ยเซ้งห้องนะครับ จะอยู่เนี่ยสมมติว่าเจ้าของห้องเนี่ยจะไปเที่ยวต่างประเทศครับ วัดดังๆเนี่ยนะฮะวัดที่มี กิจนิมนต์เยอะๆเนี่ยต้องเซ้งนะถ้าสมมติว่าท่านจะไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะ จ่ายมา 10,000 หรือ 20,000 อย่างเงี้ยนะฮะ แค่นั้นนะฮะแต่ท่านมาอยู่นั่นน่ะจะได้กิจนิมนต์นะฮะได้เยอะกว่า 10,000 หรือ 20,000 ครับคือมันคุ้มแหละครับ มันคุ้มนะฮะ อย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นก็ขอเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จบแล้วครับ
พอดีผมกำลังจะ โยนไปเรื่องเดิมที่ว่าพระอุปถากโยมแม่นี่นะคือผมกำลังจะถามอาจารย์ว่า
ครับ ครับ
สมมุติว่าตัวอาจารย์เองเนี่ย
ครับ
ตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นคือโยมแม่นี่คือพ่อตายแล้ว
ครับ ครับ
ญาติพี่น้องก็ไม่มี มีลูกชายที่บวชเป็นพระอยู่คนเดียวเนี่ย แม่แก่เฒ่าชราแล้ว
ครับ
เงินก็ไม่มียากจนครับ แล้วแม่ก็ป่วยช่วยตัวเองไม่ได้
ครับ
อยากจะสึกก็เสียดายผ้าเหลือง
ครับ
ถ้าเป็นท่านจะทำยังไงท่านจะสึกหรือเปล่า
อ๋อคือจำเป็นผมต้องไปอาบน้ำป้อนข้าวให้แม่
อะไรอย่างนั้นนะท่านจะทำไงจะทำยังไง
ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผมนะอาจารย์นะผมบอกจากใจจริงนะว่าเป็นผมผมต้องสึกนะถ้าผมรู้วินัยอย่างนี้นะ ผมยอมสึกครับ ผมจะสึก นะแต่เมื่อว่าโยมแม่ผมตายแล้วครับ <laughs> ผมอ้างไม่ได้แล้วครับตอนนี้
อาจารย์
โอ้ผมกำลังซึ้งเลยครับท่าน
ขอโอกาสพระอาจารย์ชี้โพงให้กระลอกแล้วเนี่ยชี้โพงให้กระลอกเนี่ยลูกศิษย์เยอะนะลูกศิษย์เยอะนะ มาร์กกำลังคิดอยู่เลยเนี่ย
คือไม่ต้องห่วงอาจารย์แม็กครับ คือประโยคแบบเนี่ยผมได้ยินมาหมดแล้วครับ คือแค่เอ่ยมาประโยคหนึ่งผมจะทักไปเลยว่ามันคืออะไรมาพูดอะไรต่อนะเพราะฉะนั้นต้องถอยหลังเลยนะ ครับผม อาจารย์มหาจารันจะทำยังไงครับอันนี้โยมแม่ยังไม่ตายนะครับองค์นี้
เพราะเงินจ้างคนดูแลแม่ก็ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ยากจน
ครับ
ลองดูครับอาจารย์ครับ
ที่ท่านแสดงไว้ในแบบก็คือให้ดูแลได้ทุกอย่างยกเว้นการจับต้องใช่ไหมครับ ยกเว้นการจับต้องแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันอาจจะมี กรณีที่จำเป็นใช่ไหมครับ ที่อาจารย์ถามเนี่ยคือจำเป็นแล้วจะทำยังไงใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูสิกขาบทก่อนนะครับก่อนอื่นเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจับต้องมาตุคาม มาในเรื่องของ กายสังสัคคสิกขาบทด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มาในเรื่องของ อนามาสด้วยใช่ไหมครับ ในเรื่องของกายสังสัคคะเนี่ยก็ท่านพูดถึงองค์ห้าใช่ไหมครับ เป็นผู้หญิง รู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับคิด นะครับ กำหนัดนะครับจับต้องเขาแล้วก็ทำความพยายามแล้วก็จับต้องตัวเขาใช่ไหมครับครบองค์ห้าแต่ในอาณาปฏิวาระก็จะมีกรณียกเว้นใช่ไหมครับ ไม่ยินดีไม่จงไม่ตั้งใจเผลอไม่รู้อะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่มีอาบัติใช่ไหมครับ ส่วนในกรณีนะครับที่เป็นวัตถุอนามาสเนี่ย ครับ ในตัวอย่างในประโยคแบบที่ท่านแสดงไว้นะ ท่านบอกว่ามารดาตกน้ำใช่ไหมครับก็เอาบริขารของตนใช่ไหมครับโยนไปให้แล้วก็ฉุดมารดาเหมือนกับลากบริขารมาแต่ถ้าไม่มีใช่ไหมครับกระโดดลงไปแล้วเกิดเขาคว้าตัวเราจับตัวเราท่านก็บอกไม่ให้เราผลักออกใช่ไหมครับ ผมว่าในฐานะที่เกิดกรุณาจิตบางครั้งบางคราวก็ไม่น่าจะมีอาบัตินะท่านอาจารย์ นะครับเหมือนกับในสัตว์เดรัจฉานตัวเมียที่เราเกิดความกรุณาปลดปล่อยเขาจับต้องเขา นะครับแต่ ในกรณีนะครับมารดาเนี่ยนะครับ ถ้าเราจับด้วยนะจิตกำหนัดกายสังสขะเนี่ยต้องอาบัติสูงสุดคือสังฆาทิเศษใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจับด้วยความรู้สึกผูกพันทางสายเลือดก็ต้องอาบัติ ทุกกฎใช่ไหมครับความรักทางสายเลือดก็เรียกอะไรนะเคหสิตเปมะใช่ไหมครับแต่ถ้ามีกรุณาจิตมันก็น่าจะเว้นเนาะ ผมคิดว่านะเคยอ่านในวิมติวิโนทนีดีกาแต่ว่า นะครับขอหลักฐานชัดเจนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
เอาเป็นว่าเราแต่เหตุการณ์นั้นมันคงไม่เกิดขึ้นกับผมนะเพราะว่าผมมันเป็นญาติพี่น้องเยอะแต่ทีนี้
อ่า
แต่เอาเป็นว่าไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรไปทำอย่างนั้นนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอะเนาะคือถ้าเราจะมาวินิจฉัยให้มันนั่นเลยมันคงจะยากเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่เกิดเดี๋ยวมันก็เสียเวลาไปเปล่าก็เอาข้ออื่นไปเลย
ครับ ครับ พิจารณาตามสมควรก็แล้วกันนะครับเรื่องนี้เพราะว่า ถ้ายังไงเนี่ยเราก็ให้เป็นการส่วนตัวก็แล้วกันถ้าเป็นโยมแม่นะฮะ คงไม่ต้องเอามาเผยแผ่ก็ได้ นะเพราะว่ามีเยอะนะครับทุกวันนี้บางทีก็ไปกราบเท้า ช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรมีเยอะแล้วครับทุกวันนี้นะ ลงคลิปลงอะไรมานะ ลงภาพลงอะไรมาเอามาให้ดูนะครับ เอาคำถามนี้ก็แล้วกันนะครับคำถามนี้ ผมอ่านดูแล้วผมก็ คือพูดง่ายๆว่าผมไม่เคยคิดเลยนะครับ บวชมา20 ปีคิดแบบนี้ไม่เคยคิดแบบนี้นะฮะ คำถามนี้ โอ้โหคิดได้นะฮะ